สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ น้ำมันปาล์มเกสรจุดเริ่มต้นของความอร่อย เอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูที่สองของวันนี้นะครับเตรียมให้ท่านผู้ชมได้ทำตามกันเนี่ยผมว่าเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับแล้วก็ท่าทางจะอร่อยนะครับผมว่าหมูสามชั้นชุบแป้งทอดของเราครับมีหมูสามชั้นท่านผู้ชมครับติดหนังเรียบร้อยเห็นไหมครับมีแป้งทอดกรอบมีน้ำจิ้มไก่ที่ท่านผู้ชมหาซื้อได้ทั่วไปหรืออยากจะทำเองก็ผสมสัดส่วนเอาเป็นน้ำตาลน้ำส้มเกลือใส่รวมกันเคี่ยวพอเริ่มเหนียวก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงที่เราตำรวมกับกระเทียมแล้วก็ใส่เคี่ยวลงไปให้เขางวดแล้วทิ้งให้เย็นก็ได้น้ำจิ้มมาแล้วท่านผู้ชมครับแต่ผมต้องใช้น้ำมันด้วยครับสำหรับทอดเราก็จะตั้งกระทะรอไว้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ใส่น้ำมันน้ำมันปาล์มเวลาลงกระทะทอดเนี่ยเราเห็นสีไหมครับสีเขาสวยทีเดียวสีไม่เข้มมากเลย แล้วก็ของที่ทอดในสีสวยด้วย เอาละครับผมใส่เยอะหน่อยครับเพราะว่าเราจะทอดชิ้นหมูค่อนข้างที่จะชิ้นโตนิดนึงครับให้เขาอยู่ในน้ำมันเยอะหน่อยแล้วท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือน้ำมันปาล์มเกสรนี่เขาทนความร้อนมากก็ดีเลยครับสำหรับของทอดของเราอ่ะเรียบร้อยหมดหนึ่งขวดผมก็จะเปิดไฟรอไว้ ลุมๆไว้ก่อนส่วนหมูหมูสามชั้นท่านผู้ชมครับเราได้หมูสามชั้นมาเนี่ยถ้ามีขน ขูดขนให้สะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ชิ้นแบบนี้เนี่ยผมก็จะหั่นตามยาวแบบนี้ท่านผู้ชมครับแล้วก็หนาสักนิดนึงครับ ติดทั้งหนังเลย นี่เห็นไหมอยากจะให้เขาเป็น ชิ้นยาวๆครับ ใส่หมูลงไปในชามที่เตรียมเอาไว้ ผมก็ใส่น้ำปลาครับลงไปหน่อย แล้วก็ผมก็ใส่ ซอสฝาเขียวของเราหน่อยครับ อืม นี่ นะละครับเรียบร้อย ก็ เอามือลงขยำหมักไว้เลยครับ หมักไว้ให้เรียบร้อยอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเวลาหมูเราหมักอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าถ้าท่านผู้ชมต้องการให้มันซึมเข้าไปในเนื้อเอาค้างคืนซะหน่อยแล้วพรุ่งนี้เช้าเข้ามาทอดแต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะทอดเลยก็ไม่ไม่มีปัญหาครับอย่างนี้แต่ว่าต้องทำใจหน่อยว่าข้างในก็จะไม่ค่อยได้รสชาติเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันครับผมมีโบผสมแล้วผมมีแป้งทอดกรอบปกติแล้วแล้วหาน้ำเย็นครับ แป้งทอดกรอบครับ ใส่น้ำเย็นเพื่อจะให้กรอบมากขึ้นครับ ผสมแป้งให้เข้ากันจนแบบไม่มีก้อนนะครับ เริ่มที่จะผสมตัวแป้งให้เข้ากันแล้วแต่ท่านผู้ชมครับบางสูตรเนี่ยเขาก็จะมีโซดาใส่ลงไปด้วยนะครับแต่โซดาที่ใส่ลงไปเนี่ยเป็นแป้งสำหรับที่เราต้องการให้ตัวแป้ง ชุบด้านนอกเวลาทอดแล้วจะกรอบและขึ้นฟองเบาๆนั้นใส่โซดาเข้าไปได้เหมือน fish and chips หรือว่าเป็น onion ring อย่างนี้เขาใส่โซดาได้ครับ แต่นี้เรายังไม่จำเป็นต้องไปใส่เพราะเราต้องการให้แป้งกรอบและติดกับเนื้อหมู ผมดูจากเนี่ยเวลาจิ้มอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ว่าถ้าเขาเคลือบนิ้วเราเรียบร้อยเป็นอันว่าใช้ได้ครับ ผมขอใส่น้ำปลานิดนึงครับ เดี๋ยวผมหมักรวมกันอย่างนี้ไว้ก่อน ให้แป้งกับหมู แล้วก็รสชาติซึมอยู่ในนี้ก่อนครับ แป้ง ที่เราผสมน้ำเย็นแล้วเนี่ยครับแป้งทอดกรอบเอามาใส่ในหมูที่เราหมักซอสไว้แล้วก็เพื่อสมมติใช้เวลาในห้องที่มีอุณหภูมิเกินกว่าสี่องศายีสต์ก็จะโตบางทีก็จะทำให้ตัวหมูเราเนี่ยนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เสียรสชาติที่เราหมักเอาไว้ หมักพวกที่เราหมักเนี่ยมันก็จะอยู่ กับตัวหมูเอาละครับน้ำมันเราร้อนแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้ ลดไฟหน่อยลดไฟหน่อยเดี๋ยวหมูผมไม่สุก เสียงพุกปักพุกปักเหรอ ลดไฟหน่อย ทอดแบบนี้ให้เขาเหลืองครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ให้เขา กรอบข้างนอกก็หมั่นดูหน่อยอย่าให้เขาไหม้เร็วเกินไปนะครับเพราะไฟจะต้องพอดีพอดี แรงเกินไปเดี๋ยวจะทำให้เขาหมูข้างในจะไม่สุก ในระหว่างที่ทอดท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า น้ำมันเนี่ย จะได้ยินเสียงน้ำมันที่แบบแล้วก็สีเห็นไหมฮะก็จะทำให้เวลาเราทอดเนี่ยสีของของที่เราทอดเหลืองสวยเห็นไหมครับ ระหว่างด้วยกันเนี่ยไม่มีควัน เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษคือไม่ขึ้นควันง่ายแล้วก็ทนความร้อนถึงสองร้อยยี่สิบทีเดียวท่านผู้ชมครับดูสิครับสีเหลืองสวยเลยแต่เดี๋ยว ทอดให้เขาสุกข้างในครับไอ้ข้างนอกกรอบเนี่ยโอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวจะได้หอมครับ อ่าท่านผู้ชมครับของผม เตรียมที่จะได้แล้วท่านผู้ชมผมใช้หมูที่เป็นชิ้นๆแบบนี้เนี่ยเราก็ทอดเขาเนี่ยทอดทั้งแผ่นเนี่ยก็จะได้ความชื้นของหมูก่อนท่านผู้ชมครับ เวลาเราทอดก็จะได้ความชื้นของเขามากขึ้นทั้งชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้แต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆความชื้นก็จะน้อยลงแล้วมันก็จะแห้งมากขึ้นครับ อ่า มีเขียงเรียบร้อยมีจานเรียบร้อยชิ้นนี้ปล่อยเขาทอดไปก่อนแต่ชิ้นนี้เรามาดูกันครับ เรามาทอด นี่ เซอร์ ทอด กรอบเลยแล้วครับ นี่ท่านผู้ชมครับคู่กับน้ำจิ้ม นี่เลยครับทอดร้อนๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้เดี๋ยวผมก็ทอดต่อแต่ว่าทอดร้อนแบบนี้เมนูหมูสามชั้นชุบแป้งทอดครับจะอร่อยยังไงเดี๋ยวมาชิมกันครับ ขอชิมหน่อยครับผมใช้มือเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อืม อืม ท่านผู้ชมหมูสามชั้น เลือกที่เขาเป็นสามชั้นที่ดีๆนะครับแล้วก็ตัวหนังหมูอย่าให้แก่มากเดี๋ยวหนังจะเหนียวเกินไปแต่ตอนนี้หนังที่เลือกมาเนี่ยนุ่มมากๆและเนื้อทุกอย่างลงตัวเลยครับเคล็ดลับก็คือท่านผู้ชมครับเราหมักหมูกับซอสเมื่อกี้หมักทิ้งเอาไว้สักหน่อยนึงจะทิ้งข้างคืนก็ดีแป้งที่เราตีด้วยน้ำเย็นเอามาใส่กับหมูแล้วหมักทิ้งไว้นิดนึงแต่ตัวแป้งเหยาะน้ำปลาไปนิดนึงรสชาติจะได้กลมกล่อมแล้วเวลาทอดเนี่ยตัวแป้งก็จะได้หอมเพราะว่าน้ำปลามันถูกน้ำมันอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกก็คือว่าน้ำมันท่านผู้ชมครับใช้น้ำมันปาล์มทอดนะครับน้ำมันปาล์มเวลาลงกระทะทอดเนี่ยเขาเป็นน้ำมันที่ใสสวยแล้วก็ทอดด้วยความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ สบายๆไม่ไหม้ไม่มีควันขึ้นมาง่ายนะครับแล้วก็ทำให้หมูของเรากรอบนานด้วยท่านผู้ชมครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเรียกว่ามีเทคนิคที่มาฝากท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเมนูที่ง่ายๆเคียงกับแกงเคียงกับหรือข้าวสวยร้อนๆก็โอ้โหอร่อยมากแล้วครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับยอดเชฟไทยที่นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆในอาหารไทยทั้งหมดเอามาฝากท่านผู้ชมทุกวันเสาร์ เก้าโมงยี่สิบห้า แบบนี้ครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันวันเสาร์หน้าสวัสดีครับ